ตัวน,น,น,นีทุกคนสบายดีเอฟซีบอลเป้ยทุกคนที่อยู่ในประเทศแล้วต่างประเทศเนาะมันมีบอลเปยอยู่ที่แคมแม่น้ำคลองเด้ออยู่ที่ปากใต้ของเราะอยู่ที่แคลเก็บกะสับนี่ด้านลังบอลเปยนี่เป็นอาณาบริเวณโลกเด้อนี่นีน่มโลกทุกคนเป็นภูมิทีท่ว่าสูงสูงที่สุดข,ของแคลเก็บกะสับเน้อ บรรยากาศยมแรงโอ้งามมัดีทุกคนเลยออจะหน่อยปากขึ่นแย่พิ่นไปหาปูหาปลานี่ใครเคยผ่านจุดหนีเนาะเคยผ่านวิธีชีวิตการหาอยู่หากินตามสายคลองนี่ผู้ใร้คยเนาะกับสีผายเกือ ลงไปหาปูหาปลายามเล่งแหลงใส่เบ็ดใส่หมอเป็นสันเดยทุกคนนี่ตามสายของยามเล่งแหลงงามไรทุกคนงามไรนี่ผููไดเคยอันนี้จากบ้านเกิดเมืองนอนเคยอยู่ลงยูดอนไปอยู่เมืองใหญ่เห็นบรรยากาศตามสายของเห็นเพื่อหาปูหาปลาเห็น บอลคังปูคังปลาเนี่ยนี่ก็คิดหอดบ้านได้ทุกคนเลยนี่บรรยากาศยามเลียงๆนี่น้องชายเปลียยนผืนมานำเลยนี่น้องชายเปลี่ยนผืนมานำมาหาเปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งบรรยากาศยามเลียงๆตามชายของนี่งามไายทุกคนนี่บรรยากาศชายปูมะโลกนี่แถวนี้เลือกเป็นเลือกได้ทุกคนแถวนี้โอ้เลือกี่ชุดเลยแหละแถวนี้นี่ เฮาสีเดียวไปด่านปุ่นโอ้โหเจเบื่อ่นเบื่องเฮาสีเดียวเ่าเห็นเป็นกายเบไปปุ่นดิเป็นขัวขามแม่น้ำคลองทุกคนขัวเราญี่ปุ่นขามไปเมืองพุ่นทองบอลที่ว่ามมอราหมีนแตงฝนโดดลงไปแหละนี่บรรยากาศงามแลงโอ้งามลายงามลายทุกคนเลยนี่เสียงเรือจักรผุนลิงขึ้นมาเลยน่าจะขึ้นมาทางนี้ได้นี่ นี ly, de, de. Ok. Mm ่เ hmm. ด mm ีดเด็ดเิมาฮอดเลบรรยากาศยามแรงทุกคนเลยแต่ว่าช่วงนี้ป้าบบขึ้นนอกบเป็มเนาะบบมี่อเมยประส่นเพิ่นมาหาอยู่หากินใส่ม่องบ่ได้นะมันใสหลายทุกคนเลยยามแรงขี่เครื้องพายขี่เครื้อจัก ฮาร์การีทุกคนเอ้าวกลับก่อนบาดนี้ทุกคนเลยหลังจากเข้าขึ้นมาจากแคมของเห็นเมเ่ใหญ่เพิ่นกำลังหดบักถั่วรนะ์เห็ดร้ายนี่นาะแม่เนาะปลูกจกี่วนนรายเลยแม่เพิ่นเห็ดน,นี่เพิ่นกำลังหดนี่กำลังถั่วกันม,มั้ยเม่อ๋อถูก ย่างเพียกข้างแน่เนาะแม่เนาะจะเห็ดเนาะนี่เป็นย่างเพียกข้างแน่เลยนี่เห็ดนี่มันซื้อเนาะแม่เนาะก็จะใส่น้ำป้อมม้ะนี่แม่ไปฝ่ากระมีเนาะไปฝ่ากระมีเนาะแถวนี้เนาะก็ถูกจะโคตรเสารลแมก้ะนี่แม่โอ้เออโคตดนี่มันสุ่มเนาะก็ถูกใส่น้ำลายเติมเนาะแม่เนาะ ใส่ยาฮดยาเนี่ยได้น้ะไม่น้องพอยานเพ่นหมดเอาไปกินเน้อบมไดไรดดอกดไรดบอ๋อเหโอดินอันนี้ปลูกงามได้นาะงมหมนะออ้เมียเราเห็ดคัดมาดิโอเบื้องนี้เป็นบุงเป็นเล่้นาะอมไหมนาะเป็นน้องหยาไสปกมอนเโอ้เโน่อ้ดอ้ยอย้่อน่โอี่อด้โอเนย่ดออย่เน มอสมแล้วหัวผักนี่สุดยอดแล้วดินแม่เองบ่นี่ดินแม่เองบ่ะเออแถวนี้โมแมนถือคงเหี้ยนโมแมนตน้องเม่นเนาะเอออัากอยากมุนใส่ไปก่อนน้องเม่นเนาะเฮ็ดมันเป็นประโยชน์ก่อนโอ้ดินแม่กลวงเนาะเออแม่อยู่จักปีไ้นแม่อยู่นี่โอ้้ยยดดีไเเออเพิ่นอยู่ ค่ะพอใจแม่เออกลุ่มน้องคู่เรียงเนาะแม่น้อยเนาะไอกลุ่มน้องเออมาดิใช่ดิลูกมาแต่แค้มของโอ้โหแม่ขายชุดหนึ่งเลยเนาะคุณชุดนึ่งเลยชุมนั้นเก็บไปขายเลยเธอหนึ่งเป็นสาวสามสิบโลแบบนันเนาะแม่เนาะโอ้เอาลงตลาดเอาเฮื่อมาเนาะแม่เนาะแม่ปลูกผู้เดียวนี่ยบ่มุ้ยลูกเต่าสวยบ่ เออเมยนั่อยู่นี่เลยบอกบนก๊กทั้นนี่ยว่าม่มอือยู่อัก้นอันนี้บอะไอัน้อ๋อเ้อยู่งเนาเมยเออจักคนเม่อยู่อกเ้าเยบางอันปีใดดีูล่นเป็นยังประหยัดแน่นยอืม ลูกมากสุดก่อนคือเห็นมีคนหนึ่งคนเป็นแบบบอยากเต็มปัน,นใดอยู่บอนนีว่าน,นอนเรียกว่าเบื้อง,ง,ง,องเทงอกบนบกเออเทือกเขาเนาะโอ้อืมเป็นตะมวนเนาะไหมเนาะบ้านน้องฮุรีคุมน้องฮุลี่างไงี่เนาะขึ้นกับคออไหลเนาะไหมเนาะขึนนะ้นกับานข้อไหล่นครปักเซแข่งเก็บศักดิ์แม่เพิ่นเห็ดอาชีพเสริมแรบปลูกบักทัวนี่ มกแตงกับปูกอไหมแตงงมันหม่แดเดือนอาานแม้ว <there. S 2> no. ่าปูก็มีเว้ห้าห้ามกแตงนามันห่อได้ของงั้นดโดูดูช่วงนี้มกทั่วได้ยูนาะแม่นาะได้ยู่หามนตลอดได้ยันง่วเนาะแม่น่หามนกก็นนี่นอจะไม่อยากลับด้ยนามันหมากดีๆนาะงม่นาะงัวก็ปล่อยไหล ไม่ลอยหนามันก็พวกคนแคบนี่พกอดีโดดเด้อแม่ใส่ปมจุ่มไว้จังหวะแห้งเถอะปมจุ่มเนาะโอมแม่เป็นเอาหนามาจะทางคนโอ้ขักขับขับพิทามวนเนาะแม่เนาะแถวนี้เนาะใกล้กันอืม đèo à khổ khuôn cả lợm nhảy mà u lạy nó mày nó ừ, của, đi tầm rồi rồi song thịt nè đại kiếp mang đấy nó mày nó thằng bảo song thịt tam thịt thu đấy nó rồi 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 mẹ con lạy đấy bằng gió mẹ nhảy mẹ phun oh โด,โดยโดยโอ้ขักกะลิเลยบักง,งามะลิพวกถัว่วเฝุ่นนี่กำลังกำลังออกดอกแล้วเไหเนาะองพอโทนี่หัดมุดจะขึ้นเน,ะนะาะงไหเนาะเพาต้องฉีดยาได้บาดนันน่น,นเนาะงไหมน้องนี่โอ้นี่เดี๋ยวจะข้นเพีย้ยเป็นสีเหลืองๆนี่เพี้ยได้เนาะไหเนาะนี่งามะลิพวกถัว่วเฝุ่นขักขัดขัด ม,มาอีกประมาณเดือนหนึ่งนี่ได้กินแล้วเนาะแม่เนาะกักดีอืมอ,อืมนี่งามะลีนี่แบบอันกกขาพนนีป่อ,อทุกกกขาไม่ใหญ่ขักันลีอ๋อทุกงามะลีแบบทัวร์แม่นี่ นายมันนี <n> ่ซื้ออเนาะแม่เนาะโอ้กะกะอืมงามนี่กลังออกดอกนี่อืมแม่ไปบัดยามมันมากกเก็บไปส่งตลาดดาวเฮือง่ด้เนาะแม่เาโอ้โอ้จนอยนี ช่วงนี้ก็บ kind of um ุญบานบุญยังแต่เฮงข้ายดีเนาะไหมเนาะบมักถั่วพัลโหลฮัลมหลฮัลมหลฮัลโหดฮโหลฮัลโหลูัลโหลฮัลโหลฮนีโหัลหลฮัลโหฮัลโหลฮัอโหลฮัลโหลฮััโห้ฮัหลฮัลโหลโหลฮัลโหัลนเันนลฮั Mà cà phụ nó này ừ, oh, lại đi mà này, mà thua, này. Oh, mà phột, mà thua. Ừ. lại đi. đi ừ cà xuân ôi ô thua ôi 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 thua. ôi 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 ỏi. ôi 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 Rồi, đi. rồi,